รวบหนุ่มนครศรี ตำรวจเก๊ โทรหลอกลวงเอาเงินผู้เสียหาย 2,000 ราย
เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2568 พลตำรวจโทภานุมาศ บุญยลักษณ์ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง มอบหมายให้พลตำรวจตรีณัฐกร ประภายน รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน แถลงข่าวจับกุมตัวผู้ต้องหาที่มีพฤติการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ในการโทรศัพท์เรียกรับผลประโยชน์จากผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ ในพื้นที่ภาคใต้ โดยมีการโทรไปหลอกลวงผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ กว่า 2,000 ราย ซึ่งมีทั้งรายที่ไม่หลงเชื่อ และผู้เสียหายหลงเชื่อแล้วโอนเงินไปให้ โดยไม่ทราบว่าพฤติการดังกล่าวเป็นพฤติการของมิจฉาชีพ กรณีนี้สืบเนื่องจากพลตำรวจตรีทรงโปรด สิริสุขะ ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 6 ได้รับการร้องเรียนด้วยตนเอง จากผู้ประกอบการในพื้นที่เกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีว่า มีการโทรศัพท์แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 6 เพื่อเรียกรับผลประโยชน์ ขอรับการสนับสนุนกิจการงานต่างๆ ของหน่วยงานรัฐ โดยมีทั้งกลุ่มประชาชนที่โอนเงินไปให้ตามที่ขอ และไม่ได้หลงเชื่อโอนเงินให้เป็นจำนวนมาก ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำการสืบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริง ทราบว่าพฤติการของคนร้ายจะใช้หมายเลขโทรศัพท์ต่างๆ โทรมายังประชาชน ผู้ประกอบการห้างร้าน โรงแรม และธุรกิจอื่นๆ ในพื้นที่ภาคใต้หลายจังหวัด จากนั้นจะอ้างตนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานต่างๆ ใช้ชื่อว่าสารวัตรวัดหรือสารวัตรศักดิ์ คนร้ายจะใช้คำพูดหลอกล่อ โน้มน้าว แจ้งเหตุผลต่างๆ เพื่อขอรับเงินสนับสนุนผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ กว่า 2,000 ราย เช่น มีการจัดงานเลี้ยงของหน่วย การเดินทางไปตรวจราชการในพื้นที่นั้นๆ จึงขอสนับสนุนเงินเป็นค่าอาหาร เครื่องดื่ม หรือค่าเดินทาง รวมถึงขอยืมเงินแบบส่วนตัว หรือแม้กระทั่งในลักษณะเชิงข่มขู่ ทำนองว่าธุรกิจที่ทำอยู่มีความหมิ่นเหม่จะกระทำผิดกฎหมาย ทำให้ประชาชนชาวไทยและต่างชาติจำนวนหลายรายที่หลงเชื่อ เข้าใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจริง โอนเงินไปให้คนร้ายตามบัญชีธนาคารต่างๆ ที่คนร้ายแจ้งไว้ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ทำการสืบสวนติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุดังกล่าว ทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายสุชาติหรือหนุ่ม ซึ่งเคยมีประวัติในการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ และถูกดำเนินคดีมาแล้วหลายครั้ง ทั้งในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี และสถานีตำรวจภูธรป่าตอง จังหวัดภูเก็ต ต่อมาพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับต่อศาลจังหวัดเกาะสมุย จากนั้นได้ติดตามตัวนายสุชาติผู้ต้องหาได้ที่จังหวัดหนองบัวลำภูกับภรรยา ชื่อนางสาวสุภัตรา เป็นบุคคลตามหมายจับศาลจังหวัดเกาะสมุย ในข้อหาฉ้อโกง โดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น นำส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน และสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย